สำหรับใครที่กำลังลงห้องซ้อมหรือว่าเป็นมือใหม่ในการลงห้องซ้อมเนี่ยผมก็อยากจะมาแนะนำ skill ตัวละครทั้ง 4 ตำแหน่งเลยนะผมเป็น skill ตัวละครที่ผมคิดว่าเอาไปลงห้องซ้อมได้แบบดีที่สุดแล้ว ใครที่เป็นมือใหม่ในการลงเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอา skill จากคลิปนี้เนี่ยไปลองใช้ไปลองเล่นกันได้ หรือว่าปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเอา skill พวกนี้ไปลองเล่นกันได้
<coughs> ขอโฆษณาแป๊บนะครับ
สำหรับพี่จ๋าน้องจ๋าท่านใดที่สนใจร้านเติมเกมนะผมขอแนะนำร้าน ThepHub เลยนะครับนอกจากจะปลอดภัยยังเติมไวทันใจให้น้องไปสวาปามเพชรอย่างรวดเร็วนะครับแต่น้องบ่าวอย่าหิวเพชรเกินจนลืมใส่ UID นะครับเอาเป็นว่าน้องบ่าวกรอกข้อมูลให้มันเรียบร้อยนะผมแล้วก็เลือกเติมเพชรได้ตามใจชอบเลยนะผมแถมยังมีส่วนลดให้ด้วยนะฮะเก็บได้ทุกครั้งเวลาเที่ยงวันแล้วก็เวลา1 ทุ่มนะครับน้องบ่าวก็มารีบๆเก็บกันเด้อช้าหมดอดนะจ้าน้องบ่าวส่วนวิธีการเก็บโค้ดส่วนลดเนี่ยน้องบ่าวก็เห็นไอ้ตรงเขียวๆนี่ไหมที่มันเรียกว่าส่วนลดเนี่ยให้น้องบ่าวกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมหลังจากน้องบ่าวเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องบ่าวก็จะเห็นโค้ดส่วนลดของ RACEY นะผมให้น้องบ่าวกดรับและกดมาดูตรงนี้นะผมเพื่อมาเช็คว่าเราเก็บคูปองนั้นมาแล้วหรือเปล่านะครับและก็ถ้าใช้คูปองส่วนลดเนี่ยราคาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่น้องบ่าวเติมเสร็จแล้วแล้วมันมีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ทาง ThepHub ของเรามีระบบใหม่นะครับผมก็คือระบบขอความช่วยเหลือจากพี่บ่าว ThepHub นะครับเอาเป็นว่าน้องบ่าวไม่ต้องกรอกอะไรมากมายครับผมแค่กรอกข้อมูลส่วนตัวเล็กน้อยนะผมแล้วก็เบอร์ติดต่ออะไรก็ว่ากันไป แล้วก็รวมถึงปัญหาที่น้องบ่าวไปเจอมานะผมถ้าเกิดว่าน้องบ่าวเจอปัญหาแบบไหนเนี่ยน้องบ่าวก็สามารถเลือก choice ที่ทาง ThepHub ของเรานั้นมีให้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเขียนคำอธิบายเพิ่มได้อีกนะครับแม้แต่ปัญหาชีวิตเอาไอ้เหี้ยไม่หลังจากน้องเขียนอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องบ่าวก็สามารถวางรูปหรือว่าวางหลักฐานได้เลยนะครับว่าน้องบ่าวไปเจอส้นตีนหลังจากที่น้องบ่าวแจ้งปัญหาไปเนี่ยทางทีมงานของเราก็ออกโรงเพื่อมาช่วยน้องเลยนะครับผม
พวกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
ลิงก์เว็บใต้ description เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ตำแหน่งแรกเลยนะครับผมเป็นตำแหน่งตัวหน้าหรือว่า Charger นะครับผมตำแหน่ง Charger เนี่ยเราสามารถเอาเป็นแดดหรือว่าออสการ์ไปเล่นก็ได้นะครับผมแต่ถ้าอันนี้ผมเน้นแบบตัวหน้าแบบว่าปิดไวนะผมเป็นแบบปิดไวพาเพื่อนบู๊แหลกอะไรเงี้ยก็เอาออสการ์ไปค่อนข้างที่จะโอเค ต่อมาก็อาจจะเป็นฮายาโตะหรือจะเป็นฟอร์ดก็ได้นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็เปลี่ยนจากอันโตนิโอเนี่ยเป็นโจเซฟไม่ก็โอลิเวียได้หมดเลยนะผมเอาไปเล่นคู่กับตัว 2 ตัว sup อะไรประมาณนี้นะผมเซตนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซตนี้มันจะลงตัวตัวหน้าอาจจะเอาเป็นเดกิหรือว่าบลูไปก็ได้แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เอาบลูนะครับผมบลูนะบลูแล้วก็เซตนี้เป็นเซตสำหรับแบบมือใหม่แล้วก็พื้นฐานคนดูสามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะออสการ์ไม่ใช่ตัวที่มันเล่นยากครับผมเล่นยากยังไม่เท่าแดดด้วยซ้ำนะออสการ์นี่เล่นง่ายนะครับผมมันทะลวง ice wall เจาะเล่นเจาะเล่นแต่ก็ต้องดูจังหวะแต่ละสถานการณ์นะครับผมต้องดูจังหวะด้วยนะครับและนี่คือเซตตัวหน้าสำหรับแบบมือใหม่เพิ่มเลือดบวกโล่จังหวะใช้ skill นะผมออสการ์เนี่ยเป็นตัวละครที่เวลาพุ่งไปหรือทะลุ ice wall ไปเจอศัตรูเนี่ยมันก็ต้องได้โล่มาเพิ่มนะครับผมแล้วแถมมันสามารถเพิ่มให้คนรอบข้างได้นะผมอย่างเช่นคนในทีมอะไรมานี้นะผมคนในทีม 3 คนนี้สามารถเพิ่มได้เวลาเจาะ ice wall เข้าไปเนี่ยมันต้องมีโล่เสริมนะผมแล้วก็มีโจเซฟอีกนะฮะเพื่อจะให้ได้กด skill ได้เต็มประสิทธิภาพตำแหน่งต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่ง support นะผมตำแหน่ง support เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผมก็ skill จะประมาณนี้เลยนะ skill ประมาณนี้เนี่ยมันเป็น skill ที่อันนี้ไม่ต้อง อันนี้คือ skill ที่ไม่ได้กลัวใบนะผมพร้อม support เพื่อนเสมอนะผมพร้อม support เพื่อนแบบเต็มที่เลยมีทั้งจัสตินมีโอลิเวียมีชุบไวคือเอาจริง support เนี่ยไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องเอาฟอร์ดมาก็ได้นะผมแต่มันสามารถทำให้เราถึกขึ้นนะผมถ้าเรามีฟอร์ดนะในฟอร์ดแต่ว่าถ้าเราอยาก support เพื่อนจริงๆเนี่ยเราเอาจัสตินมานะผมน่าจะคุ้มกว่าฟอร์ดเยอะนะผมฟอร์ดเนี่ยจะทำให้ตัวเราเองมันถึกขึ้นเพราะว่าเรามีฟื้นฟูเลือดที่มากขึ้นนะผมคอยยืนซ้ายเพื่อนได้นานขึ้นนะฮะแต่ว่าจัสตินเนี่ยมันสามารถกันระเบิดพอกันระเบิดได้นะผมพอกัน M79 ได้อยู่นะผมเอาไปเสริมให้เพื่อนได้นะเกราะก็อาจจะแตกยากมากขึ้นพอมี EP นะผมเพราะมันลด damage ลดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจากการโดนยิงนะส่วนสายจูงเนี่ยคุณจะเล่นเป็นโคโน่หรือว่าแคสซี่ก็ได้คือเล่นได้ทั้งสองนะผมสายจูงนี่ก็จะเป็นแบบแนวแบบ support เพื่อนแบบเต็มระบบนะคือไอสิ่งที่เรียกว่าแคสซี่เนี่ยไอตัวละครนี้เนี่ยเวลามันฟื้นฟูเลือดนะผมถ้ามันบวกคู่กับโอลิเวียเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงนะผมมันค่อนข้างที่จะโกงนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันแบบมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยอยู่ใกล้ๆด้วยนะผมเวลาเรากด heal เนี่ยเพื่อนร่วมทีมจะได้รับผลจากโอลิเวียด้วยนะผมถือว่าได้รับผลจากการ heal ด้วยนะผมถึงแม้จะ heal ไม่ได้แรงเท่ากับคนที่โดนจูงนะผมแต่ว่ามันก็ heal ได้ค่อนข้างเยอะเกือบครึ่งหลอดเลยนะฮะมันช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีนะผมถ้าเกิดว่าใครอยู่ในระยะ 15 เมตรนะผมก็คือจะมีเขียนบอกอยู่แบบโอลิเวียจะทำงานนะมันก็จะกระจาย 80% เลยนะผมมันค่อนข้างที่จะโกงนะถ้าเกิดว่ามีแคสซี่นะถ้าเกิดว่าเล่นในนัว fight นี่กด heal ทีเดียวนี่ heal ทั้งตี้นะฮะถ้าเพื่อนร่วมทีมเราอยู่ในระยะ 15 เมตรเนี่ยผมมันค่อนข้างโกงนะส่วนชุบไวนี่ก็รู้ๆกันอยู่นะผมเวลาเพื่อน down เนี่ยก็สามารถไปชุบไวได้แต่ว่ามันก็มี cooldown นะผม cooldown 90 วินะมันค่อนข้างที่จะนานนะเพราะงั้นก็ต้องใช้แบบระวังระวังกันด้วยนะผมสำหรับตัวชุบไวตำแหน่งต่อมาก็จะเป็นตำแหน่งระเบิดนะผมก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นแนวแบบหาข้อมูลอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็ทำ damage จากระเบิดค่อนข้างบ่อยแล้วก็เวลาโยน object เนี่ย damage จาก object ของเราเนี่ยจะมีมากกว่าคนอื่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดู skill เลยแล้วกัน skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็มันจะมีครูนะครับผม ครูแล้วก็อันวาโลนะฮะแล้วก็มีโมโคแล้วก็มีชิโร่นะครับผม skill นี้มันค่อนข้างที่จะบางครับผมรับ damage ได้ไม่ค่อยเยอะแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเป็นโคด้าได้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนเป็นโคด้าได้นะฮะแต่ว่าโคด้าเนี่ยการหาข้อมูลของมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันหาไม่ดีนะครับผมโคด้ามันไม่ใช่มันหาไม่ดีมันเห็นพิกัดตำแหน่งศัตรูแบบชัดเจนก็จริงแต่ว่าตำแหน่งระเบิดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้การโฟกัสค่อนข้างเยอะนะครับผมใช้การโฟกัสค่อนข้างเยอะกับการจะเซตระเบิดไปที่ไหนสักที่หนึ่งเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราจะกระจายข้อมูลหรือแบ่งข้อมูลเนี่ยคือเจ้าตัวโคด้าเนี่ยเวลาเราเห็นตำแหน่งเนี่ยคือเราเห็นแค่คนเดียวนะผมเพราะงั้นเราก็ต้องแบ่งข้อมูลกับเพื่อนเนี่ยเราต้องบอกเพื่อนนะเพราะงั้นการบอกเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้เราเสียสมาธิกับการโฟกัสการโยน object อะไรอย่างนี้ให้ศัตรูมันเสียเปรียบนะผมถ้าเกิดว่าเราอยาก set object ได้มีประสิทธิภาพคือเราต้องมีสมาธิกับมันนะผมแล้วก็การโฟกัสเพื่อนหาการดูจังหวะด้วยนั่นการเซตระเบิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่มันง่ายๆนะผมเพราะงั้นเนี่ยการมีโคด้าการใช้โคด้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันดีมากเสมอไปนะผมแต่ถ้าอยากเอาสมดุลเลยคือเอาครูไปเล่นนะผมเอาครูไปเล่นคือครูเนี่ยนอกจากเราจะเห็นตำแหน่งในแผนที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะผมที่เห็นมันจะมีเพื่อนร่วมทีมของเราด้วยนะครับที่เห็นด้วยนะเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยจะเห็นแบบชัดเจนเลยนะผมตำแหน่งมันจะ เผยไว้ในแผนที่นะครับมันจะช่วยแบ่งเบาภาระกับการบอกพิกัดหรือว่าการให้ข้อมูลของเราเนี่ยไปเยอะเลยนะผมว่าเราเปิดทีเดียวเนี่ยเพื่อนเราก็เห็นพร้อมกันนะฮะมันก็เลยทำให้เราจะได้มีจุดโฟกัสที่มากขึ้นแล้วก็สามารถโฟกัสได้อย่างเต็มที่นะผมสำหรับการเซตระเบิดสำหรับเซตนี้เนี่ยมันดียังไงก็หาข้อมูลนะผมเราโดนยิงก็เขาก็ติด mark ม่วงถ้าเกิดว่าเขามีโจเซฟโจเซฟแตกนะครับผมส่วนโมโคเนี่ยก็เวลายิงเราก็ได้ mark เหมือนกันนะผมก็คือเรายิงเราก็ได้ mark เราโดนยิงเราก็ได้ mark แต่ mark นี้เนี่ยจะเป็น10วินาทีนะครับผม10วินาทีนะสามารถติดได้4จุดนะผม4จุดก็คือได้4ตัวเลยได้คือได้ทั้งตี้เลยนะครับผมได้ทั้งตี้เลยส่วนระเบิดนี่ก็ได้ระเบิดเยอะฮะแล้วก็ความเสียหายของอาวุธระเบิดเพิ่มขึ้น 25% นะผมแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้น 10% ก็รู้ๆกันอยู่นะผมก็ค่อนข้างแรงนะใช้กับ M79 ได้ค่อนข้างดีแล้วก็คนดูไม่ต้องกลัวนะผมว่าจะเล่น M79 ไม่ได้สำหรับการเอาครูมาครูกับโคด้าเนี่ยอันไหนเล่น M79 ได้ดีกว่ากันผมคิดว่าโคด้านะผมแต่ว่าครูเนี่ยโดยรวมแล้วประโยชน์มันเยอะกว่านะผมมันช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะกว่าอยู่แล้วเกมพวกประเภทนี้มันต้องเล่นเป็นทีมนะผมมันต้องเล่นเป็นทีมการมีคุณเนี่ยจะช่วยเชื่อมทีมทั้งทีมเนี่ยว่าทีมพวกเราเนี่ยเป็นระบบมากขึ้นเพราะว่าเราเห็นตำแหน่งศัตรูนะผมมันจะทำให้ทีมของเราเล่นง่าย skill พวกนี้เนี่ยก็จะเป็น skill แบบแนวทำเพื่อทีมนะผมทำเพื่อทีมนะ skill นี้เลยนะสำหรับ skill ตำแหน่งระเบิดส่วน skill snipe นะฮะ skill snipe ก็คิดว่านะ skill snipe สำหรับผมเนี่ยน่าจะเป็น skill ประมาณนี้ครับผม skill ประมาณนี้เลยนะอาจจะเอาเป็นบลูบูนั่นแหละบูไปบูเพราะว่าไงเราก็ต้องหาตำแหน่งนู่นนี่นั่นอะไรอยู่แล้วลาฟาเอลเราสามารถเปลี่ยนจากเป็นลาฟาเอลเป็นเหยียบเหรียญก็ได้หรอเป็นซูซี่ก็ได้นะฮะก็คือมันใช้ตามสถานการณ์นะมันต้องดูตาม map ที่ผมอยากให้ดูตาม map เนี่ยก็เพราะว่าแต่ละ map เนี่ยเหรียญมันวางไว้แบบทั่วที่ทั่วแดนนะผมมันไม่ได้อยู่กับที่มันไม่ได้อยู่ที่ที่มันใกล้กันมากนะผมถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลกันเกินไปเนี่ยก็อยากให้เป็นซูซี่นะผมอย่างเช่นแดนชลบามเนี่ยจะอยู่ห่างกันค่อนข้างแบบคนละยอดเลยนะผมอันนึงอยู่เขาอันนึงอยู่ใต้อเวจีอะไรเงี้ยการเอาซูซี่ไปเนี่ยก็จะได้ไปทดแทนการแบบวิ่งเยอะของเรานะผมเราจะได้ไม่เมื่อยขานะแต่ถ้าเป็นด่านทะเลทรายเนี่ยก็สามารถเอาลาฟาเอลไปเล่นได้เลยนะผมเพราะว่ามันเหรียญมันอยู่ใกล้กันฮะแล้วก็เหยียบง่ายด้วยนะผมสำหรับด่านทะเลทรายนะก็ลาฟาเอลเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้แทบทุกด่านเลยนะผมยกเว้นด่านแดนชลบาบนะอย่างที่ผมเคยบอกนะผมเหรียญมันอยู่กันโคตรไกลนะผมไม่รู้ว่าจะอยู่ไกลหาโคตรพ่อเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะผมถ้าเป็นด่านแดนชลบาบเนี่ยให้เอาซูซี่ไปเดี๋ยวว่าเหยียบเหรียญไปนะผมส่วนถ้าเป็นด่านอื่นที่ไม่ใช่แดนชลบาบเนี่ยสามารถเอาราฟาเอลไปเล่นได้แทบทุกด่านเลยนะผมก็แล้วแต่แต่ละทีมนะซูซี่หรือราฟาเอลเล่นได้หมดนะผมแต่ถ้าเป็นแดนชลบาบเนี่ยผมแนะนำให้เอาเป็น ซูซี่ไปเล่นนะผมจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าเหรียญมันค่อนข้างที่จะอีโก้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ